สวัสดีค่ะ วันนี้มีศิลปินหนุ่มที่หล่อและยังเอาใจแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง และน่ารักที่สุดมาฝากค่ะกับหนุ่มโตโน่ ภาคิน ที่เป็นทั้งดารานักแสดงและศิลปินนักร้องที่มากด้วยความสามารถ ไม่ว่าจะไปร้องเพลงที่ไหนก็มีแฟนๆแห่ไปให้กำลังใจกันถึงขอบเวที และวันนี้โตโน่ได้รับอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งก็คือนักฟุตบอลทีมอยุธยายูไนเต็ดขนาดหันมาเป็นนักฟุตบอล แฟนๆก็ยังตามไปให้กำลังใจถึงข้างสนามเลยทีเดียว และไม่นานมานี้ใน TikTok ที่มีชื่อว่า JITONO 66 ของแฟนคลับหนุ่มโตโน่ ก็ได้เผยคลิปหลังจากที่โตโน่ซ้อมฟุตบอลกับทีมอยุธยายูไนเต็ดที่อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยหลังจากที่โตโน่ฝึกซ้อมเสร็จได้เห็นแฟนคลับกำลังรออยู่พอดี งานนี้โตโน่เลยชวนทั้งแฟนคลับและทีมงานไปทานข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง และมีย้ำแฟนคลับว่าต้องไปนะ ร้านนี้ส้มตำอร่อย และส้มตำจะเยียวยาทุกสิ่งทำเอาแฟนคลับปลื้มปริ่มในความน่ารัก และเป็นกันเองกับแฟนคลับไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปกินข้าวกันไหม ไปกินข้าวกันไหม ร้านโจ๊กตลาดพลูนะ ไปกินข้าวกัน ส้มตำอร่อยมาก จริงอ่ะ ตัน โอเคโอเคเจอกันครับ
เจอกัน บ๊ายบาย
เจอกันนะทุกคน ครับ เจอกันที่นั่นนะ ไปนะเนี่ย ไปใช่ป่ะเนี่ย หรือว่าเหนื่อย ไหวไหม ไปกินข้าวกันเชื่อผม ส้มตำจะทำให้พวกคุณสดชื่น
นอกจากนี้เจ้าของคลิปได้อัปเดตว่าได้ไปที่ร้านอาหารนั้นจริงๆกับพี่โตโน่ แต่ไปถึงกับต้องผิดหวังเพราะของหมดสุดท้ายต้องแยกย้ายกันเข้าร้านสะดวกซื้อ แต่ก็นับเป็นโมเมนต์ที่ปลื้มที่สุด และเป็นศิลปินที่เอาใจใส่แฟนคลับมากๆ แถมยืนยันว่าถ้าวันนั้นของไม่หมดคนเลี้ยงก็คือพี่โตโน่นั่นเอง เป็นดาราศิลปินอีกคนที่ดูยังไงก็ไม่เบื่อ แถมยังน่ารักกับแฟนคลับขนาดนี้ ยิ้มแก้มยุ้ยขอส่งกำลังใจให้โตโน่ตลอดไปเลยจ้า